พระอาทิตย์สวยไหมเอ่ยพระอาทิตย์สวยไหมคะแก้วครับ พระอาทิตย์สวยไหมคะทุกคน นี่มองผ่านกล้องนี่อากาศดี
อากาศดี อากาศดีไหม
อากาศดีนี่นาใคร
นาอา
นาอาธงชัยข้าวงามๆ
นั่นนาอาใจ อุ้ยแม่ปลา
ปลาเหรอ
ปลาดุก
แอบมีดอกผักตบด้วย <laughs> บรรยากาศดีๆนะจ้า กันนางามๆของเพิ่นเนาะ เห็นดวงอาทิตย์มันเป็นสีเหลืองๆนะหยิบกล้องมาถ่าย
แม่เมื่อกี้แม่น้องแม่ไปเกิด แม่ไปเกิดมาเมื่อกี้
เด็กเกิดอีมามื่อนี้มากับลูกสาวจ้ะมากับลูกสาวจอมกวน อันนี้เป็นน้าผักบุ้งเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งให้ดูข้างๆจุ๊บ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  หนูอย่าเข้ากล้องครับไม่ได้ครับไอ้แก้ว ซ้ายมือเป็นผักบุ้ง ขวามือเป็นนา งามบ่จ้ะทุกคนงามเนาะ เขาเพิ่นก็งามงาม นี่มันมีผักบุ้งขาวด้วย แก้วของอาธงชัยไปตีของเขาไม่ได้ดื้อๆเด้เนี่ย ลูกสาวเนี่ยนี่ ผักบุ้งอันนี้มัน มาเกิดในนาเถาหนึ่ง งามแล้วทุกคน โอ้ยอากาศดีดี มื้อนี้ขี้คร้านนะจ๊ะมื้ออื่นจะหยุดวิดน้ำก่อนมื้อนึงบอกพ่อค้าว่าหยุดเพราะอันบ่มีน้ำ ของเพิ่นก็มีหญ้าคือกันแต่ว่าเขาเพิ่นงามเนาะ อากาศดีๆ นู่นข้างหน้านู่นเป็นผักของเรา
แม่
จ้า เข้างามจ้าเลยทาย
ฝั่งนี้บ้านดิ
ไปฝั่งไหน โอ้ยยังไม่ไปหรอกชม ผักชมหญ้าอาธงชัยก่อนสวยๆงามๆก่อน
กลับไปเดี๋ยวเลี้ยวกลับมาทางนั้นนะ
มีกล้วยด้วยนะ ไปทางไหนลูกมีปลามีปลา มีอุปกรณ์ทำผัก
หนูยังไม่เห็นปลาเลย
อุปกรณ์ทำผักเป็นยังอยู่เนาะอันนี้เพิ่นกลับในน้ำนะจ๊ะ
แม่
เพิ่นยืนกันไม่น้ำมันก็จะมีกระแปงเห็นกระแปงวะอุ้ยกล้วยกล้วยอ้าบังกล้วยฉัน อันนี้สีอะไร ไปแอบดูอุปกรณ์ทำผักอาใจก่อน
จะไป
ป้าไปไหน ป้าไปดูน้ำ
ให้เขาเถอะ
ช่างเขาเถอะ <laughs> แทนกล้วยลูกเป้งๆโรย
แอบไปขโมยก็แล้วกัน
มาแอบดูมีโฟมมีถุงมือ มีเชือกรัดสีดำเหมือนงู มีกระแป๋งมีหมวกมีถุงปุ๋ยอันนี้ปุ๋ยตามมาบิน1888แล้วก็มีผ้ารอง แล้วก็มีตอกข้างในกระแป๋ง
หนูจะไปว่ายน้ำบ้าน
ข้างในกระแป๋งมีอะไร
หนูจะไปว่ายน้ำบ้านเขาแล้วเนี่ย
มีอะไรไม่รู้ โฟมมีเชือกด้วยจ้ะ
หนูจะไปว่ายน้ำบ้านเขาแล้วน่ะเลิกดี
ไม่ อ๋ออันในสแลนดำๆนั่นเป็นผักชีฝรั่ง เนาะ บรรยากาศดีอันนี้เป็นตาได้น้ำ บ่สูงนะจ๊ะมันห่อนตัดในน้ำเนาะ ขึ้นเที่ยงเที่ยงเนี่ยมาเบิ่งไอ้ตัวนี้ก็มี วิไปเตะขยะเขา กล้วย เนี่ยมันแอบอยู่กล้วยสุกกล้วยแก่ อากาศดีดีค่ะ แต่ไม่อยากจะเดินไปทางนู้นเนาะ
ไม่
ที่จริงต้องเดินไปทางนู้น
เอาไปทางนี้มั่ง
ไปทางไหน
นู้น
ไม่ไปหรอก
โอ้ทำไม
ไปทางนู้นก็กลับบ้านไง
เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดบ้านป้าแก้มอ่ะ
ไอ้ อุ้ยไม่ไปแล้ว นี่จะมาดูตรงนี้นี่เขา โอ้อันนี้เพิ่นซ่อมเขาเนาะเพิ่นดำเป็นกอกอไว้ นี่ซ่อมเขาคือดำนะเลย ตรงนี้มันเป็นแองมันมีผักตบหลายจักหน่อย แต่ว่าข้าวงาม อันนี้ตัดใบเรียบร้อย อันนี้เพิ่นตัดใบเรียบร้อยจ้ะ อู้อากาศดีดี อากาศดีมากเลย ตรงนี้คือบรรยากาศดีสุดๆ นี่ เหมาะกับการนั่งปิกนิกแก้ว ไปเอาเสื่อมาปูไปเอาตำเอาถั่วมาตำ
จริง
อ่ะดูวิวตรงนี้สวยงามมากๆเลย อย่าเดี๋ยวหัวทิ่มลงไป เดี๋ยวตกน้ำ
หนูว่าหนูว่ายน้ำเป็น
นี่ บอกบ่ฟังได้บ่เนี่ยเพิ่นเนี่ย นะบอกบ่ฟังได้เพิ่นเล่นนะบน โอ
หนูว่ายน้ำเป็น
้ ว่ายังไงยกมือไหว้อะเหรอ ยกมือไหว้อะ
หานี่จะปัดปัดปัดนี่แหละ
<laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรบรรยากาศดีๆตอนเย็น 5:30จะ6 โมง นะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว พามาชมสวนชาวบ้านเขา สวนผักบุ้งชาวบ้านกับนาข้าวชาวบ้านงามๆของตัวเองไม่ชมแล้วของตัวเองไม่สวย
ไม่ก็
เล่นอะไรกะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย